สุดยอดหมอดูห้าคนระดับประเทศ ถ้าห้าคนนี้ตอบไม่ได้เนี่ย หมอดูทุกคนก็ควรจะลาออกจากประเทศได้เลยครับณบัดนี้
เธอคือหมอดูแถวหน้าของไทย เธอกล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า
อัมพัชราภาพิมพ์สด
อาจจะบอกว่ารักซ้อนก็ได้ เก่าไม่เคลียร์ใหม่มีมา
เธอคือเจ้าของศาสตร์ที่มีอิทธิพลสถานวงการ
ศาสตร์นี้มีขึ้นมาได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่ามีขึ้นมาจากการทำบุญ
ครับ
นะคะ จากการสั่งสมบุญแล้วมีการเขาเรียกว่าตามรอยปาฏิหาริย์พญานาค
เธอ คือ อาจารย์รัตนมณีศรีสุโธนคราช เปิดบูธพาดวงเศรษฐีประจำเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นี้ พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท ดูดวงฟรี สอง ข้อ และสำหรับผู้ที่โทรลงทะเบียน ท่านจะได้รับขี้ผึ้งอโรคานคราช มีส่วนผสมของน้ำมันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อองค์ดำนาลันทาจากอินเดีย พร้อมเพิ่มสรรพคุณโดยน้ำมันเลียงผาของแท้ แก้เรื่องกระดูกปวดเส้นยอก และสำหรับท่านใดที่ต้องการเช่าบูชา ขวดละ สามร้อย บาทเท่านั้น เปิดศักราชความร่ำรวยพร้อมกันได้แล้ววันนี้ ในวันพฤหัสที่ สิบห้า และ ยี่สิบเก้า มกราคม และในวันศุกร์ที่ สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บี อเวนิว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรที่ สอง เบอร์นี้เท่านั้น ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศรัทธามีบารมีเกิด ปาฏิหาริย์แห่งมนตราอัญมณีนาคา จะส่งผลถึงตัวคุณ โดยอาจารย์รัตนมณี อีมนตรา หมอพญานาค
เป็นงานประจำทำงานที่กินเงินเดือน แต่อย่างที่บอกคือมันขึ้นเป็นสีขาวเนี่ย ไม่ไม่รู้สินะ แต่ว่าเขาจะต้องงานเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสร้างสรรค์และงานการกุศลมันเกี่ยวกับตรงนี้
เท่าที่ฟังมาทั้งหมดห้าคน ถามคุณและกันคุณจอยใครฟัง ฟังแล้วฟังขึ้นที่สุด ฟังแล้วเข้าหูที่สุด
กินเงินเดือน
อ่า อาจารย์รัตนมณี
รับสายกันก่อนรออยู่แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลได้ยิน
ค่ะ
จ้า
เร่งเสียงหน่อยค่ะ
เสียงดังนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพี่อะไรคะ
วันกมล
โอ
อ่
ค่ะ
้เยี่ยมมากเลย
า โทรจากที่ไหนคะ
เอ่ออยู่กรุงเทพค่ะ
อ่าอยู่กรุงเทพนี่เอง
ต้องบอกว่าไปบูธพี่ท่านพี่ท่านนี้
ค่ะ
เจอกันที่บูธแล้วใช่ไหมคะ
แบบว่าโอ้ยน่ารักมาก ถ้าไม่บอกไม่ทราบจริง ๆ เลยขอบพระคุณมากเลยที่แจ้งบอกเลยเลยเป็นเคสอยากให้หลายท่านมาฟัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามก่อนพี่วันกมลเช่าอะไรของอาจารย์ไป
ค่ะ ค่ะ เออนาคบาเหล็กไหลค่ะ
นาคบาทเหล็กไหลสีดำทำไมถึงเช่านาคบาทเหล็กไหลสีดำคะคุณพี่
ค่ะ อืมวันเปิดดูแล้วเราเป็นคนชอบเหล็กไหลอยู่แล้วอะ
อ
อ่
ค่ะ
๋อโดนใจของเรา
า
ค่ะ ค่ะ
อ่าในจอมันมันทึมไหมมันมืดไหมหรือว่ามันเงามันดูในจอกับนอกจอไหนสวยกว่ากัน
อืม ก็นอกจอก็สวยค่ะ มันเงา
อืมในจอเราก็โอเคนะ
ค่ะ
อ่าแล้วไงอย่างไรกลับไปตั้งขันห้าไหมคุณพี่
อ๋อ คือประมาณเดือนนึงคือเราเอาไปทำทองจะใส่คอไงฮะ
อ๋อ
อ่าก็รอเวลาไปก็สิบประมาณสิบวันนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เออรอไปซื้อเทียนเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำ
อืม
พออีกพระหนึ่ง นึกขึ้นมาได้ก็ทำพอทำเนี่ยเราก็ถวายน้ำผึ้ง
ค่ะ
กับธูปเทียนดอกดอกไม้หอมแล้วก็น้ำเปล่า
อ่า
ก็ขออธิษฐานบอกว่า เออถ้าหลวงปู่คือขอเชิญหลวงปู่เข้าบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เออขอให้ท่าน ให้โชคให้ลาภและช่วยแสดงอภินิหารให้ดูด้วย
อ่าแล้วเรา
ค่ะ
เออพอพรุ่งนี้ <laughs> ค่ะ
ทราบไหมว่า นาคบาทเหล็กไหลเนี่ยตอนเช่าไปนี่เราชอบเฉยๆแต่เราไม่ได้ว่าเออมันชงมันอะไรไม่เกี่ยวเราชอบของเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ไม่คิดค่ะค่ะเราชอบของเรา
อ่าว่างั้นแล้วพอเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ พอวันพระใช่ไหมฮะเราถวายเสร็จพอพรุ่งนี้ สายๆก็มีคนโทรมาบอกว่าคุณถูกรางวัลนะมูลค่าสองแสน ทองมูลค่าสองแสน
ฮะ ค่ะ
อืม
ค่ะก็ประมาณสิบบาทอะค่ะ จริงๆเขาโทรมาเนี่ยเราก็ยังนึกอยู่ว่าสงสัยได้สองบาทมั้งใช่ไหม
อืม
อ่า
ลูกสาวยังบอกว่านึกว่าได้ห้าสิบตังค์
อืม
พอเขาบอกสองแสนสิบบาทตกใจเหมือนกันนะดีใจมาก
อืม เออ ทำไมแล้วมันเป็นรางวัลอะไรคุณพี่
ค่ะ
ค่ะ
อืมเขาเขาจับรางวัลนะคะรางวัลนะคะ
รางวัลคุณพี่ไปชิงโชคอะไรไว้
คือเราก็ไม่ได้ชิงโชคนะเด็กที่ร้านเขาส่งให้เราก็คือ
อ๋อที่ร้าน
อ๋
เราทำธุรกิจ
ส่งเวลาซื้ออะไรแล้วเขาก็
อ
เออ
ฉีกนั้นไปอะไรนะสองแสนแล้ววันนั้นอาจารย์ฟังนึกว่าทองสิบบาท
เออของ ของ ทองสิบบาทมูลค่าสองแสนไงฮะ
<laughs>
อ๋อสิบบาทมูลค่าสอง
ทองสิบบาทมูลค่าสอง
มูลค่าสอง
แสน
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 เออ
ค่ะ
อุ้ยได้นาคบาท
ก็ยัง
โอ้ยได้
ไปนี่
ดีใจ
ทอง
เลยนะ
มาก
มาก็เอาละ นี่
ค่ะ
โอ้
ทองสิบบาทมูลค่าสองแสน
ย แล้วเราเชื่อไหมว่ามันจริงหรือเปล่าหรือมันโกหก
ค่ะ
อืม
เนี่ย
อ๋อไม่จริงเลยเพราะเรานับถือหลวงปู่มาตั้งนานแล้ว
ว้า
อ่า
ค่ะ
อาจารย์หูวันนั้นฟังแล้วแบบเฮ้ยจริงเปล่าฟังแล้วฟังอีก
เออ
ค่ะ
ยังตื่นเต้น
ค่ะ
เรายังตกใจเลยเพราะว่าเราไม่มีโชคอะปกติเราเป็นคนไม่ได้เสี่ยงโชคแล้วเราไม่มีโชคเราก็เลยไม่ซื้อ
เลย ถูกนี่ไงเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งนี่ไงท่านผู้ชมบางท่านบอกอาจารย์หนูก็ไม่ชงไม่อะไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราต้องสีดำไหมก็ถ้าสังเกตช่วงหลังๆนี้อาจารย์จะเน้นเลยไม่จากดำก็หน้ากระบาดดำหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมเพราะว่าเออถ้ามันฝืดนักอย่างเงี้ยแนวนี้ซื้อก็ไม่ค่อยได้ไม่เนี่ยเอาสีดำไปเถอะท่านผู้ชมมันจะอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่
นี่เห็นไหมสองแสนเลย
ครอบคลุมที่สุดละทันที
เรามาเรามาคุยกับสาวน้อยหน่อยไหมสาวน้อยแห่งราชบุรีตุ๊กตาน้อยมาแล้ว
ว้าว ว้าว นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐรีดีขึ้นหรือยัง
นั่นแหละแบบนี้แหละดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นมากเลยค่ะอาจารย์
ถลอกกายไม่เท่าไหร่ถลอกใจนี่มันนะนิดนึง เป็นยังไงบ้างเห็นบ่นว่าตั้งแต่อาจารย์ไปพม่า
ค่ะ
ไปแล้วก็มันยังไงมันย่ำลงยังไงไหนเล่าตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่าอ่ะก่อนก่อนหน้านั้นยังไงอุบัติเหตุเอาอุบัติเหตุก่อน
อืม
ก่อนหน้านั้นอุบัติเหตุเกิดวันที่สิบสามอะค่ะ ช่วงที่
ค่ะ
ลูกค้ามาเอาของพอดี วันที่สิบสามเดือนสิบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เออ ไปซื้อของแต่เช้าแล้วก็
ค่ะ
รถคว่ำแต่เช้าตีลังกาหลายตลบมากเลยค่ะ
แล้วหน้ากระบาดแตกไหมจักแตกไหม
อ่า ไม่แตกค่ะอาจารย์ แต่ว่ามี กรอบของ อ่า
อืม
นพเก้าอะค่ะอาจารย์
อืม
ร้าวนิดหน่อย
อืม เราเรา
อืม
แต่ข้างในไม่เป็นอะไรเลย
กลิ้งนะเราคว่ำนะแต่ว่าหน้ากระบาดกับจักไม่บิ่นเลยนะเห็นไหมท่านผู้ชมมันเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นสามวันนะคะอาจารย์
ค่ะ
ช่วงที่อาจารย์ไปพม่าพอดี
ค่ะ
เออ
ก็แย่ลงแต่ว่าขายของก็ไม่ได้
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยู่อ่ะที่พึ่งไม่อยู่ไม่รู้จะคุยยังไง
ใช่
คุยกับอาจารย์ช่วงที่อาจารย์กลับมาพอดีว่าอาจารย์ให้พรมน้ำมนต์ค่ะอาจารย์
อืม
พอพรมน้ำมนต์ปุ๊บวันรุ่งขึ้น คือจากหน้ามือเป็นหลังมือขายได้ประมาณห้าหมื่นอาจารย์ห้าหมื่นวันวันเดียวห้าหมื่นก็คือตกใจว่าเออขายไม่ได้มานานแล้วอยู่ๆก็ขายได้
ค่ะ เออเทียบเท่ากันคุณณัฐรีที่ที่ที่บอกว่าขายไม่ได้เลยก่อนที่อาจารย์จะให้พรมน้ำมนต์
โอ้โห อืม
วันก่อนหน้านั้นกี่บาท
วันก่อนหน้านั้นแค่สองพันเอง
สองพัน
ขายได้แค่สองพัน
โอ้โห
สองพันปุ๊บเหงาเลยเนาะพูดถึงสองพันเนี่ยเนาะ
ค่ะ เออใช่
นะคะ แล้วคุยกับอาจารย์พรมน้ำมนต์หน่อยซิอีกวันหนึ่งห้าหมื่น
เอออยากได้ไหมล่ะน้ำมนต์ต้องไปบูธนะท่านผู้ชม
ห้าหมื่น
อืม
ยิ้มขึ้นมาได้ไหม
ยิ้มได้เลย
ยิ้มได้เลย
เออแล้วอาจารย์ทำไมถึงให้ให้น้ำมนต์ไปพรมเพราะอะไรเพราะอาจารย์ทายว่าอะไรคะ
โล่ง อาจารย์อาจารย์บอกว่ามีมีคนแกล้ง
อืมก็เชื่อ
เชื่อยิ่งกว่า
ใช่ไหม
เชื่อยิ่งกว่าเชื่อค่ะอาจารย์
เออ
เออนั่นสิ
ก็มันน่ามันน่า
ใช่ไหม
กด
เชื่อไหมล่ะ ขายเมื่อวานได้สองพันพรมปุ๊บ
เออ
เหมือนไปพรมไล่อะไรสักอย่าง ห้าหมื่นเลยอะ
อ่ะแล้วอาจารย์ให้อาบด้วยไหม
อาบอาจารย์อาบทุกคน
เออต้องทำนะถูกไหมบางคนขี้เกียจไม่ทำ
บอกมาก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างอ่ะก็ผ่านไป
เอ อ อย่างนั้นอันนี้ทำ
อาบทุกเช้าเลยค่ะ
อืม เอาเถอะใครจะแกล้งก็
โอเค
เออ
แกล้งเถอะต่อจากนี้
เลยค่ะอาจารย์
เอาอย่างนี้เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะปู่ย่าแบบรุ่นเปิดขุมทรัพย์นาคราชแล้ว
เออ ค่ะ
นะคะไปนี่ ก่อนจะไปถึงท่านผู้ชมอาจารย์ก็ฝันมาแล้วอ่ะเอาแล้วกันดูดิเข้าฝันแล้วอ่ะ
เออเออเออเอาเถอะเอาเถอะ
หลังจากที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อต้นปีที่ผ่านมา อาจารย์รัตนมณี อี้มนตรา ได้จัดสร้างรูปหล่อปู่ศรีสุโธนคราชจำนวนสององค์ และได้ถวายวัดพระเจ้าทันใจ ครูบาเจ้าน้อยตาทิพย์ จังหวัดเชียงราย และวัดเขาจระเข้ จังหวัดลพบุรี เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว ต่อมาเนื่องจากอาจารย์รัตนมณีได้เล็งเห็นว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีที่เกิดความเดือดร้อนทุกหย่อมย่า ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว เรื่องสุขภาพ หรือทำอะไรก็ฝืด เข้ายากหมากแพงยิ่งกว่าเดิม พร้อมกันนี้ตลอดปีที่ผ่านมา อาจารย์รัตนมณีได้นำสมบัติพญานาค เพื่อนำมาให้แฟนๆนำมาบูชาแก้ปัญหาที่มีในชีวิต และไม่เกินกรรมของตนเอง และได้นำปัจจัยนี้มาอุทิศให้แก่พญานาคทุกพระองค์ที่มาช่วยมนุษย์ ทางแฟนคลับเรียกร้องที่อยากจะมีรูปที่ระลึกของพ่อปู่ศรีสุโธนคราช และแม่ย่าศรีปทุมมา เพื่อกราบไหว้ติดตัวเคารพบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลทุกด้านของชีวิตสืบไป จึงดำริจัดสร้างเหรียญปู่ศรีสุโธนคราช ย่าศรีปทุมมา รุ่นเปิดขุมทรัพย์นคราช ให้แฟนๆได้เช่าบูชา ภาพงานพิธีพุทธาภิเษกเหรียญปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ผู้ใดที่เช่าไปขอให้เฮงรวย ในตอนนี้เหรียญได้หมดไปหนึ่งร้อยเหรียญและคงเหลือสามร้อยเหรียญซึ่งหมดแล้วหมดเลย และนี่คือภาพของงานพิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกเหรียญปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ขออนุโมทนาสาธุกับอาจารย์รัตนมณีกับการบายศรีมหานาคบาทขึ้นครั้งแรกของโลก ในงานพิธีเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ของผู้ที่บูชาเหรียญปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา จะได้เปิดขุมทรัพย์กันทุกคน สาธุอนุโมทามิ สร้างทำโดยอาจารย์รัตนมณีมาแรงเป็นอันดับหนึ่ง เหรียญปู่ศรีสุโธนคราชย่าศรีปทุมมา รุ่นเปิดขุมทรัพย์นคราช โดยจะมีพิธีพุทธาภิเษกเวลา สิบสี่นาฬิกา โดยหลวงปู่หอมและเทวาภิเษกโดยพราหมณ์จากอินเดียเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ เทวาลัยศรีมหากาลี ถนนบรมราชชนนี ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ โดยเหรียญรุ่นพิเศษ กรอบลายพญานาคประดับเพชร คือรูปไข่และสี่เหลี่ยม ด้านหลังมีนพเก้าเพชรนาคาทุกเหรียญ พิเศษ ทุกท่านที่สั่งจองเช่าบูชาจะได้รับฟรีมณีนาคราชหนึ่งองค์ คลาสีและเลขมงคล พร้อมเหรียญ พร้อมกรอบไมคอนสวยหรูอย่างดี สั่งทำพิเศษ และสร้อยคอสแตนเลสหนึ่งเส้น เริ่มจัดส่ง อี เอ็ม เอส หลังงานพิธีตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป ด่วน รีบเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ เหรียญละ สี่พันหนึ่งร้อย บาท สำหรับรูปแบบไร้กรอบ และ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาท รวมค่าส่งด่วนพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยหรู ฟรี หนึ่งร้อย ท่านแรก ได้มณีนาคราชฟ้าเข้มหนึ่งองค์ มูลค่า สองพัน บาทฟรีทันที และผู้ที่เช่าบูชาถัดไป จะได้มณีนาคราชสีเขียวมรกต แดงอมดำอมตะ และชมพูตามลำดับ สาธุ ท่านใดสนใจรีบโทร สอบถามโอนด่วน ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง โดยอาจารย์รัตนมณี อี้มนตรา ชื่อบัญชี รัตนมณีละออง ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี เก้า เก้า หก สอง ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด สอง ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด และหมายเลขโทรศัพท์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สี่ หก ศรัทธามีบารมีเกิด ปาฏิหาริย์แห่งปู่ศรีสุโธนาคราช และย่าศรีปทุมมา จะส่งผลถึงตัวคุณ โดยอาจารย์รัตนมณี อีมนตรา สาธุอนุโมทามิ รายได้ส่วนหนึ่งรวมสร้างพญานาคพันบันไดรัตนมณีศรีสุโธนาคราช ณ วัดเขาจระเข้ จังหวัดลพบุรีต่อไป